สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงของคนเกิดปีชวดวันอังคารตามตำราพรหมชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสสำหรับผู้เกิดปีชวดวันอังคารควรมีความมุ่งมั่นเพื่อแก้ไขปัญหาและเริ่มต้นสิ่งใหม่อย่างรอบคอบระวังการใช้จ่ายและความขัดแย้งในความสัมพันธ์ความอดทนและความพยายามอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ชีวิตก้าวหน้า โอกาสเลื่อนตำแหน่งมาถึงควรเน้นการสื่อสารให้ชัดเจน ธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ขยายตัวได้ดี รายได้มั่นคงแนะนำให้หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเกินตัวการลงทุนอาจสร้างผลตอบแทนที่ดี คนโสดอาจพบรักจากการทำงานส่วนคนมีคู่ควรพูดคุยอย่างจริงใจเพื่อลดความตึงเครียด ระวังอาการปวดเมื่อยจากงานหนักหาเวลาผ่อนคลายและออกกำลังกายสม่ำเสมอ ไหว้พระทำบุญปล่อยปลาเพื่อเสริมสติและโชคลาภ สีมงคลได้แก่สีชมพูสีฟ้าสีทองเลขนำโชคสาม เจ็ดและเก้าเพื่อหนุนดวงหลีกเลี่ยงสีดำ ร่วมกิจกรรมช่วยเหลือเด็กคนชราหรือสังคม รักษาใจให้นิ่งมุ่งมั่นในเป้าหมายพร้อมดูแลความสัมพันธ์และตัวเองอย่างสมดุล